สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะโบจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาปลูกว่านนางคุ้มกันนะคะ นี่ก็คือว่านนางคุ้มนะคะ ใบสวยๆค่ะ จัดเป็นไม้มงคลประเภทหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาปลูกหัวว่านนางคุ้มที่ได้เตรียมไว้นะคะ นี่ก็เป็นกระถางที่โบเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาหัวว่านลงนะคะ นี่ก็เป็นหัวว่านที่สั่งมานะคะ ก็เดี๋ยวจะลงปลูกกันค่ะ นี่ก็ประมาณ สิบสี่สิบห้า หัวละค่ะ แช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวพออิ่มน้ำสักนิดก็จะลงกระถางเลยค่ะ นี่ก็คือดินที่โบสมไว้แล้วนะคะ อาจจะเละๆหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่าฝนตกชุกมากนะคะ ผสมดินตากฝนไว้นะคะ ก็จะเละ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลงได้ค่ะ ดินก็ชุ่มชื่นอยู่นะคะ ข้างล่างก็ รองด้วยกาบมะพร้าวสับเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้แช่น้ำแล้วเนาะ ข้างบนก็ใส่ดินที่ผสมไว้แล้วนะคะ ก็ประมาณสักครึ่งกระถางค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาหัวหยอดลงไปแล้วก็ปิดกลบอีกทีนึงนะคะ นี่ก็แช่น้ำไว้สักพักนึงแล้วนะคะ ก็หัวก็จะอิ่มน้ำแล้วเดี๋ยวเอาลงกระถางกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงกระถางกันเลยค่ะ ใส่ไว้หัวละกระถางเลยนะคะ แล้วก็ วางรากลงไปเลยได้ค่ะ แล้วก็กลบข้างๆนะคะ เดี๋ยวข้างบนเราจะใช้ กาบมะพร้าวสับใส่ไปอีกทีนึงค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปทุกกระถางนะคะ ก็ปลูกไว้เต็มนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ได้มาประมาณ สิบห้าสิบหก หัวนะ เขาก็ขายเป็นหัวเลยเนาะ ตกทำเป็นกองอ่ะ หัว เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดหัวร้อยเนาะ เจ็ดหัวร้อย ก็สั่งมา สองกองนะ แล้วก็มาลงปลูกนะคะ อันนี้ก็จะใส่กระถางใหญ่ไว้นะคะ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ก็ได้เนาะ ดินก็จะเละนิดหน่อยเนาะ ไม่นิดหน่อยนะคะ เละเละดู แล้วก็ฝังกลบไว้เนาะ นี่ b bow ก็ใส่เต็มทุกกระถางแล้วนะคะ กระถางละหัวค่ะ เดี๋ยวจะโรยกบบนด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ รดน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งไว้ในที่ที่ มีแสงลำไรนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว b bow จะยกไปไว้ในที่พักที่ร่มนะคะ แล้วก็รอเขาแตกหน่อนะคะ ดูกันว่ากี่วันเนาะถึงจะออกหน่อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพรรณไม้ สไตล์ b bow ด้วยนะคะ